อะไร นั่นแหละมันไม่มีปัญหาหรอกบ้านไม่มีประวัติเสียไม่มีว่าฆ่ากันตายยิงกันตายไม่มี
ไอ้นัทมึงเอาใส่บอร์ดไว้แล้วไปเปลี่ยนถ่ายนัดไปกู ไอ้นัทไปกูนัท ปิดท้ายปิดท้ายเปลี่ยนปิดท้ายปิดท้ายปิดท้าย ปิดท้าย พยาบาลเราหรือพยาบาลใคร มีสองคนสองคนเอามาแล้วหนึ่งคนเหลือคนหนึ่งเหลือตามมา มีสองคนมีสองคน อันเนี้ยตอนแรกไม่รู้สึกตัวมีคนหนึ่งรู้สึกตัวอยู่อันนั้นไปเลย อันนี้รู้สึกตัวแล้ว ไปเลยย่าถอยเลยย่าถอยเลย ไง
มันฟ้ามันลงจ้ะ ลงไปก็มันยายปลูกมันไปมันก็ชอกเอา
กี่คนปลูกมันอยู่กี่คน
จ้ะปลูกมันทั้งหมดก็10 คนจ้ะ
10 คน
จ้ะแต่โดนแค่หนัก2 คนนี่แหละยายคนนู้นเขาโดนหนักเขาปลูกในติดต้นไม้อ่ะมันลงมาจากต้นไม้อ่ะ
อ๋อมันลงต้นไม้ก่อน
จ้ะ
เราไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้กันหรือว่ายังไง
ไม่ปลูกมันตรงต้นไม้อยู่ตรงนี้เขาปลูกตรงนี้ปลูกไว้ฟ้ามันลงมาเลยวิ่งไม่ทัน ลูกหนูก็เหมือนกันกบในดินอ่ะ ลูกหนูก็วิ่งได้3 คนผู้ชายเขาก็วิ่งไปทางโน้น ไปจับยายมาก็ยายสลบบางกายแหละ ยายสลบในดินเลย
ตก
เขาเอาเลย
ฟ้าฝนตกไม่แรงตรงนั้น
จ้าไม่ค่อยแรงหรอก
แต่ว่ามันลงเองเลย
จ้าฟ้ามันลง คนไทยก็เขาทำงานอยู่นู่นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็พวกหนูเรียก เดินมาเรียกเขา ช่วยด้วยช่วยด้วย
โดน โดนนานหรือยังตั้งแต่ตอนโดนกลับมาแจ้งเหตุ
ไม่เพิ่งโดนแล้วก็วิ่งไปเรียกคนไทยมาช่วย เรียกมาหมู่บ้านก็ตาเขาเอารถไปหลับเขาโทรมาโรงพยาบาล
ตก
เขาเอาเลย
ฟ้าฝนตกไม่แรงตรงนั้น
จ้าไม่ค่อยแรงหรอก
แต่ว่ามันลงเองเลย
จ้าฟ้ามันลง คนไทยก็เขาทำงานอยู่นู่นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็พวกหนูเรียก เดินมาเรียกเขา ช่วยด้วยช่วยด้วย
โดน โดนนานหรือยังตั้งแต่ตอนโดนกลับมาแจ้งเหตุ
ไม่เพิ่งโดนแล้วก็วิ่งไปเรียกคนไทยมาช่วย เรียกมาหมู่บ้านก็ตาเขาเอารถไปหลับเขาโทรมาโรงพยาบาล